ชมเจอผมวันนี้นะผมจะพาไปดูหนึ่งสมุนไพรนะฮะที่มีชื่อว่าโป่งฟ้าหรือส่องฟ้านะฮะนี่บอกได้เลยว่าสรรพคุณนี้สุดยอดจริงๆแล้วใครที่กำลังคิดว่าจะเลิกบุหรี่และอยากเลิกบุหรี่เนี่ยต้องดูคลิปนี้ให้จบไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นเขาไป
ฮะลักษณะของใบส่องฟ้าเห็นไหมมันใบเขาจะเป็นจุดๆๆๆจริงๆแล้วถ้าส่องขึ้นบนฟ้ามันก็จะเห็นชัดกว่านี้นะครับเป็นจุดๆๆและก็เห็นลูกเขาไหมฮะลูกเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับนี่คือ ต้นโป่งฟ้าหรือต้นส่องฟ้านะฮะอ่ะผมมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังนิดนึงท่านผู้ชมนะฮะสมัยก่อนเนี่ยนะ การธุดงค์ของพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยนะฮะก็จะธุดงค์เข้าไปในป่าสามวันเจ็ดวันสามเดือนอะไรพวกนี้เนี่ยนะบางทีไม่มีชาวบ้านใส่บาตรนะฮะท่านก็เลยเสกใบส่องฟ้ากับใบหมากเม่าฉันนะเพื่อที่จะให้มีกำลังมังชาเดินต่อไปไม่เหนื่อยไม่ปวดนะฮะไม่หิว นั่นคือสมัยก่อนแต่ผมก็เข้าใจได้นะฮะ คือมันมีงานวิจัยหนึ่งออกมาว่าใบโป่งฟ้าหรือต้นส่องฟ้าเนี่ยนะฮะใบเขาเนี่ยนะฮะมีโปรตีน สิบเอ็ดจุดหก อ่า สิบเอ็ด จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีไขมัน สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ มีเท่า สิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะมีคา อ่ามีคาร์โบไฮเดรตนะฮะ ห้าสิบห้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นพวกอ่าเยื่อ เยื่อใยหรือพวกสารที่ถูกย่อยอื่นๆนะฮะเอาละฮะทีนี้นะใครที่อยากจะเลิกบุหรี่นะ ถามว่าใครที่อยากเลิกบุหรี่ทำยังไงง่ายๆเลยท่านผู้ชมใช้ใบสดของเขาเนี่ยนะฮะหนึ่งใบเคี้ยวให้ละเอียดเลยเคี้ยวให้แหลกเลยแล้วกลืนลงไปนะฮะพอเราจะไปสูบบุหรี่เนี่ยมันจะรู้สึกผะอืดผะอมนะอยากจะอาเจียนทำให้อาการอยากสูบบุหรี่ลดลงจนทำให้มีกำลังใจเลิกบุหรี่ในที่สุด <laughs> เอาละเข้าเรื่องของสรรพคุณทางยานิดหนึ่งนะฮะสรรพคุณทางยาของเขานะผมเริ่มจากรากเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะ รากเขาเนี่ยแก้พวกอาการตามัวตาฝ้านะแก้พิษงูแก้วัณโรคแก้ปอดพิการแก้ฟกบวมนี่ เถากับใบเขาเนี่ยนะบอกได้เลยว่าถอนพิษงูได้สบายเลยนะฮะดอกเขาฆ่าเชื้อโรคนะ รักษาแผลเรื้อรังนะ ไส้ลามไส้ด้วงนะฮะ และก็เด่นเด่น มากๆเลยคือลูกสุกของเขาท่านผู้ชมเอ้ยคนที่มีปัญหาเรื่องนะฮะอัมพฤกษ์อัมพาตนะ บดให้ท่าน กลืนลงท้องเลยก็ได้ มันช่วยรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตนี่แต่ถ้ายังเคี้ยวได้อยู่นะเคี้ยวให้ละเอียดเลยนะใช้สามถึงห้าลูกสุกนะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวละเอียดแล้วก็กลืนไปเลยนะฮะ มันช่วยได้นะฮะก็คือช่วยแก้อัมพฤกษ์อัมพาตแก้ท้องอืดนะขับลมโอ้สุดยอดจริงๆเลยสรรพคุณทางยาของ ต้นโป่งฟ้า